Yeah. Flex up, diamonds dripping off my wrist watch, ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas.
สวัสดีครับ ยินดีรับท่านชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเอง วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะวันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันที่จะรีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันนะสำหรับกระบะสี่ประตู ที่บอกว่าต้องเป็นเรียกว่าต้องเป็นรถที่ท็อปสุดแล้วในปัจจุบันตอนนี้สำหรับ Ford สี่ประตูนะไม่รวม Raptor นะที่เราบอกว่าเป็นรถ high series เป็นรถออฟโรดยกสูงนั่นคือเขาจะอีก segment หนึ่งแต่ถ้า segment แบบเน้นการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะสำหรับตัว Stormtrak สี่คูณสี่นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุด ราคารถนะครับไม่รวมชุดแต่งที่เราเห็นกันตอนนี้ก็ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สีดำเงา Absolute Black คันนี้นะคันนี้เป็นรถของพี่ดำนะพี่ดำ อยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง ในภาคเหนือตอนบนสูงสุดนะผมไม่ขอบอกจังหวัดละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะเราบอกจังหวัดนู่นจังหวัดนี่เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวฟอร์ดจะมาเล่นงานเราได้แล้วก็บอกแค่พี่ดำอยู่จังหวัดสูงสุดของภาคเหนือนะฮะเอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับรถของพี่ดำนั่นเองแต่งเป็นเรียกว่าแต่งตามใจที่พี่ดำเลือกเลยนะคันนี้แต่งอะไรบ้างครับชุดแต่งรอบคันนะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้การแต่งรถลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็บรรเลงแต่งให้แบบครบจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ที่เดียว ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับเรามาด้านหน้ากันก่อนเลย Victor นะครับจริงๆคันนี้แต่งชุดเหล็กรอบคันแล้วนะแล้วก็เสริมด้วยกันชนหน้าแบบ Victor เรียกว่าผสมเหล็กผสมกับชุดแต่ง Victor ให้มันแบบดูมีอะไรมีมิติมากยิ่งขึ้นนะดูแบบมีแบบอะไรที่มันแบบน่าค้นหานะเออก็สวยๆแบบนี้นะ Victor วีชั่นสองนะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุด อ่าซ้ายสามขวาอ่าด้านซ้ายสองขวาสองนะแล้วก็หน้าสี่หลังสี่นะครับก็เซ็นเซอร์สี่จุดรอบคันระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองเป็นเรดาร์ที่อยู่ใต้กันชนนะเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยสมมติว่าลูกค้านะครับไปไหนที่ต่างจังหวัดไกลๆทางตรงยาวๆเราไม่อยากมาเหยียบคันเร่งและเบรกกดพวงมาลัยด้านซ้ายระบบ Adaptive Cruise Control นะในการที่จะให้รถเนี่ยมันวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับตามกับรถคันหน้ารถคันหน้าวิ่งเท่าไหร่รถเราจะวิ่งตามกับรถคันหน้าโดยความเร็วอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยถือว่าตรงนี้เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขี่เวลาเราขับทางไกลนะครับลูกค้าก็สามารถใช้ระบบตัวนี้ได้นะครับกระจังหน้า Victor คันนี้แต่ง Victor ด้านหน้าหมดเลยนะ Victor วี สอง นะครับเวอร์ชันสองนั่นเองนะครับม้าสีโครเมียมไฟสามจุดตรงกระจังหน้าแล้วก็คิ้วตาไฟ สีฟ้าแบบนี้นะหล่อๆเลยนะรถสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้เลยหล่อๆเลยนะครับอ่ะเซ็นเซอร์สีแล้วนะระบบปลอดภัยมีเรดาร์แล้วมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะตัวนี้หนึ่งจุดหน้าหนึ่งข้างสองหลังหนึ่งก็คือสี่จุดสำหรับกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะตัวท็อปมีให้แล้วนะครับอ่ะ Stormtrak คันนี้มีสองรุ่นย่อยนะให้ลูกค้าเลือกนะขับสี่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทถ้าขับสอง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันนะครับสองรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่แค่หนึ่งจุดก็คือ ตัวเกียร์นะขับสองได้เกียร์ torque อ่าแล้วก็ขับสี่ได้เกียร์ไฟฟ้านะครับมีการปรับโหมดหกโหมดสี่โหมดถ้าขับสี่ได้หกโหมดขับสองได้สี่โหมดก็มีความแตกต่างกันอยู่แค่สองจุดนั่นเองนะลูกค้าก็สามารถเลือกรุ่นย่อยได้จะเอาขับสองขับสี่ลูกค้าก็เลือกได้นะครับ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของไฟนะไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับไฟหน้าตัวนี้จะเปิดปิดออโต้นะเวลาเราขับกลางคืนที่ไม่มีแสงนะครับสมมติว่าเราลูกค้าขับรถอยู่นะครับ ทางด้านข้างมืดมากๆเลยนะไฟหน้าตัวนี้นะครับเขาจะเปิดออโต้ให้เลยสูงอัตโนมัติยิงไปด้านข้างซ้ายขวากรณีถ้าเราเปิดไฟสูงอยู่รถมาด้านด้านด้านมุมคนขับนะไฟหน้าตัวนี้เขาจะลดระดับอัตโนมัติโดยฝั่งซ้ายยังเปิดอยู่นะก็เป็นไฟที่ช่วย แสงสว่างเวลาเราขับรถกลางคืนที่ไม่มีแสงนะครับพอรถด้านนี้มาปุ๊บไฟหน้าเขาก็ลดอัตโนมัตินั่นเองนะฮะคือฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งรถมาไฟหน้าเขาหรี่ให้ฝั่งหนึ่งยังเปิดอยู่นั่นเองนะโดยใช้เซ็นเซอร์ตรงกระจกตัวนี้นะครับในการจำแสงนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นไฟอัจฉริยะในยุคพศ สองพันยี่สิบห้า นะแล้วก็มีเลนไฟตัวนี้ด้วยนะเลนไฟก็คือช่วยไฟหน้าเวลาเราเลี้ยวเข้าซอกเข้าซอยนะเลี้ยวตามล้อนะไฟหน้าตัวนี้จะติดนั่นเองเพื่อเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้านะมีไฟ C-clamp นะครับตัวนี้แล้วก็ครอบไฟหน้าให้ด้วยเป็นสีดำด้านนั่นเองนะอะคริลิกเรนเจอร์สีดำด้านนะติดให้เรียบร้อยนะรถคันนี้เป็นสีดำเงานะเป็น Absolute Black ก็ไม่มีเพิ่มค่าสีแต่อย่างใดราคารถเท่านั้นนั่นเองนะครับทีนี้เครื่องยนต์มีอะไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo แรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นะครับ ก่อนจะไปดูเครื่องยนต์เราดูตรงนี้ก่อน นี่ จมูกเหมือน Raptor นะ สกู๊ปเหมือน Raptor ก็คือติดเพื่อความสวยงามนะ เราไม่ได้มีการเจาะรถ ไม่ได้มีการทำอะไรกับรถแค่แปะกาวเข้าไปแล้วก็ ให้มันดูเท่นั่นเอง ถ้าเป็น Raptor เนี่ยเขาใช้งานได้จริงนะเขาเจาะฝากระโปรงใช้งานได้จริงเลยนะ แต่ถ้า Stormtrak เนี่ยเราเป็นการตกแต่งให้มันดูมีความสวยงามนะ ก็ติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนะ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue เป็น Euro Five แล้วนะครับ นี่เพิ่มฝาโช้คกระโปรงหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ไม้ค้ำแล้วนะตัวนี้นะครับ ของเดิมมีมาให้ เราเปลี่ยนโช้คฝากระโปรงทั้งหน้าอ่ะคู่หน้าซ้ายขวาให้ลูกค้าเรียบร้อย คือเปิดปุ๊บงัดขึ้นได้เลยเป็นแบบโช้คฝาโปรงคือมันใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ สอง ลูก ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย เป็นเครื่อง Eco Blue Euro ไฟว์ แล้วนะครับ เป็น Euro ไฟว์ แต่รุ่น Stormtrak ไหนลูกค้าไม่ต้องไปเติม AdBlue นะ เพราะว่าเขามีตัวกรอง พี ดี เอฟ อยู่ในเครื่องยนต์ คือกรองเขม่าไอเสีย แล้วก็ลดกลิ่นลดควันต่างๆ อยู่ในเครื่องยนต์อยู่แล้วนะ เราควรขับรถบ้างนะพี่ ถ้าเราไม่ขับรถเลยเนี่ยบางทีกรองมันตันนะ เราต้องขับรถสัปดาห์ละ สามสี่ วันนะ เพื่อให้รถมันมีการขับเคลื่อนขจัดเขม่าไอเสีย แบตเตอรี่ได้ warm ใช้งานด้วยรถฟอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้ไฟเยอะ เราก็ควรมีการ warm เครื่องยนต์ต่างๆ ทุกวันนั่นเองนะครับอ่ะ เบรกไฟฟ้า electronic brake booster นะแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นน้ำยาฉีดกระจกก็อยู่ด้านคนขับทั้งหมดแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งสี่ล้อนะอันนี้เหล็กที่เห็นเราเห็นเนี่ยเหล็กที่สีเนี่ยจะเป็นการ เหมือนเป็นจุดรวมของระบบเบรกทั้งสี่ล้อนะเมื่อเราปรับไปที่โหมดต่างๆของรถเนี่ยอย่าง Stormtrak ขับสี่มันมีหกโหมดนะครับปกติ eco ลากพวกถนนลื่นโคลนร่องทรายหกโหมดเมื่อเราปรับไปที่โหมดออฟโรดแล้วปุ๊บเนี่ยระบบเบรกช่วงล่างของล้อสี่ล้อเนี่ยเขาจะทำงานตามโหมดที่ลูกค้าเลือกนะในโหมดออฟโรดนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อระบบเบรกเขาก็จะไปอยู่ที่ล้อทั้งสี่ล้อนั่นเองนะในการคำนวณระบบเบรกให้อัตโนมัตินะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้เราใส่ที่กันหนูให้ด้วยนะนี่แผงกันหนูนะครับไม่ให้หนูเข้าไปใน กอง กองอากาศนะครับทำให้ลูกค้าอาจจะใช้งานไปเออแอร์อาจจะมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นอับนะครับก็ใส่ตัวนี้ไปให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะตัวนี้ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับแผ่นโฟมครอบเครื่องนะช่องว่างของเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็ ให้มันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นที่จะระบายความร้อนได้นะก็ไม่ทำให้เครื่องยนต์เนี่ย คือแออัดเกินเกินเกินไปนะก็มีช่องว่างให้อากาศเนี่ยไหลหมุนเวียนได้ดีนั่นเองนะครับท่ออินเตอร์ มีความแข็งแรงทนทานลูกค้าใช้งานยาวๆไปเลยนะพัดลมไฟฟ้าอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าที่ทำงานแยกส่วนกับระบบเครื่องยนต์แล้วนะก็คือว่าถ้าเรานึกภาพรถสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีพัดลมไฟฟ้าทำงานร่วมกับเครื่องยนต์พอเราขับรถเนี่ยบางทีมันรอบมันมันตกใช่ไหมบางทีรอบมันเร่งไม่ไม่ไม่ทันใจแต่รุ่นเนี่ยของ Ford เนี่ย Next Gen เนี่ยเขาเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะก็คือทานทำงานระหว่างพัดลมไฟฟ้าแยกส่วนกับเครื่องยนต์ทำให้รอบเครื่องยนต์มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้ารุ่นเดิมเนี่ยแรงม้ามันน้อยกว่าถ้ารุ่น Next Gen เนี่ยแรงม้ามันมากกว่าเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนพัดลมไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะทำให้เครื่องยนต์มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไดชาร์จหรือ อัลเทอร์เนเตอร์ สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะจับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ดี เอ เป็นแบบแบตเตอรี่เจลนะฮะแบตเตอรี่เจลเนี่ยถึง เอ จี เอ็ม เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานไฟค่อนข้างที่จะลึกมากนะคำว่าลึกเนี่ยก็คือเราสามารถชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันได้นะครับ แบตเตอรี่มันก็จะไม่กระชากกันนะไฟก็ไม่กระชากการจ่ายไฟมันค่อนข้างจะเสถียรมากนะสำหรับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม มีราคาค่อนข้างแพงนะครับตัวนี้แต่เราสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพการจ่ายไฟสูงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับก็ใช้ไปเลย ห้าหก ปีนะสำหรับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เราควรสตาร์ทรถ ทุกๆ สอง วันสตาร์ทหนึ่งทีนะเพราะว่า Ford เนี่ยเขามีแอป Ford Pass ให้เราได้ใช้งานแล้วนะลูกค้าก็พยายามสตาร์ทรถ warm แบตเตอรี่ warm ระบบไฟนะเพราะรถ Ford เนี่ยใช้ไฟเยอะนะเราก็ควร warm รถทุกวันนะอยู่ต่างประเทศก็ใช้งานได้นะลูกค้ากดสตาร์ทผ่านแอป Ford Pass ได้นะครับอ่ะกล่องฟิวส์อยู่ติดกับแบตแล้วก็ท่อแอร์ประมาณนี้เครื่องยนต์นะครับ ในหลายๆคลิปผมอธิบายไปแล้วแหละว่าเครื่องยนต์เขามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นกล่อง อี ซี ยู นะลูกเนี่ยลูกค้าถามว่าเป็นอะไรตัวนี้เป็นกล่อง อี ซี ยู นะ กล่อง อี ซี ยู ถ้าเราพูดในภาษารถซิ่งก็คือกล่องดันรางนั่นเองนะครับก็เป็นกล่องปลั๊กที่ต่อกับระบบกล่องต่างๆระบบควบคุมไฟต่างๆของรถทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะเครื่องยนต์ประมาณนี้สำหรับ Stormtrak สี่คูณสี่นะครับ ก็เป็นรถที่ท็อปสุดสำหรับรถที่เน้นการใช้งานนะครับ อ่ะผมปิดใหม่ อ่ะโอเค ด้านข้างนะคันนี้ก็แต่งแต่งเป็นสไตล์ออฟโรด อ่าออฟโรดแบบสวยงามนะครับซุ้มล้อวิกเตอร์นะครับหกเหลี่ยมเข้ากับชุดแต่งได้ดีนะเป็นชุดล้อเป็นคิ้วล้อแบบผสมผสานกับชุดแต่งด้านหน้านะคันนี้ยกถึง สาม นิ้วนะครับใส่ปีกนกเป็นของออปชั่นนะก็คือสีแดงแบบนี้นะครับก็คือรถฟอร์ดเนี่ยต้องผมต้องบอกงี้ว่ารถฟอร์ดเนี่ยปีกนกเนี่ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนตัวท็อปปีกนกคู่อิสระบนล่างเลยนะถ้าเป็นรถแบรนด์ตลาดเนี่ยเขาให้ปีกนกมาแค่คู่เดียวใช่ไหมแต่ของฟอร์ดเนี่ยสองสองคู่คือบนล่าง การยึดเกาะนะครับการโยกการโยนการสั่นสะเทือนของช่วงล่างนะปีกนกเนี่ยมีส่วนช่วยในการที่จะให้รถเนี่ยมันมีความ smooth ของช่วงล่างที่ดีขึ้นนะครับเหมือนเป็นเหมือนกล้ามนะครับพี่นึกภาพเป็นเหมือนกล้ามในการที่จะให้รถเนี่ยมันมีความการควบคุมช่วงล่างที่ดีขึ้นนั่นเองเข้าโค้งร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบเนี่ยรถฟอร์ดมันจะนิ่งมากเพราะว่าปีกนกตัวนี้ เป็นเหมือนตัวยึดตัวดึงให้รถเนี่ยมันมีการทรงตัวที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมเราเปลี่ยนปีกนกใส่ก้อนหนุนเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับเปลี่ยนกันโคลงใหม่ด้วยนะครับให้รถมันมีการยุบตัวที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้ล้อใส่ล้อต้องบอกว่าเป็น ล้อแบบขอบ ยี่สิบสอง นะครับใส่ยาง Crossleader เอ็ม ที นะครับสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง ปกติถ้าเราเห็นยาง Crosslead เนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ ใช่ไหมแต่นี่ลูกค้าใส่ ยี่สิบสอง เลยนะ สิบสาม สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะเป็นขอบ ยี่สิบสองสำหรับยาง เอ็ม ที Mud Terrain นะครับ ก็เป็นยางที่เน้นการลุยออฟโรดโดยเฉพาะนะครับนะครับแล้วก็คันนี้ใส่แม็กขอบ ยี่สิบสอง เป็นของ A Vampire ลายก้าน วาย ดำขีดเงินนะก็ถือว่าเป็นลายสวยงามออฟเซ็ตลบสิบแปดนะครับแล้วก็เสริมด้วยระบบ อ่าตัวนี้ใส่ครอบเบรกให้ลูกค้าเรียบร้อยเป็นสีแดงแบบนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวระบบเบรกรถลูกค้านะครับก็เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี อาร์ โอ เอ็ม เอช แอล เอ ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับมีให้ครบเลยในส่วนของระบบเดิมที่ Ford มีมาให้อยู่แล้วในระบบของตัวความปลอดภัยนะขับสี่จะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้ามาให้ถ้าขับสองก็จะไม่มีให้นะมีเฉพาะขับสี่ที่เป็น diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าแล้วก็สามารถกดใช้งานได้จากหน้าจอ Sync สิบสอง นิ้วนะก็เป็นระบบที่เราเอาไว้ลุยในทางออฟโรดนั่นเองนะครับ อ่ะในส่วนของล้อใส่ล้อยี่สิบสองนะลูกค้าถามว่ามันล้อมันยื่นมากไหมนะการยื่นของล้อเนี่ยมันก็ประมาณที่ผมดูจากสายตานะวัดได้ประมาณสองนิ้วนะยื่นออกจากซุ้มเนี่ยประมาณสองนิ้วก็คือไม่ล้นมาก ถ้าลูกค้าอยากล้นนะก็สักสี่สี่อ่ะล้นแน่นอนนะพี่ถ้าสิบแปด ยี่สิบสี่เนี่ยก็ยื่นจากล้อประมาณสองนิ้วก็กำลังสวยนะทรงกำลังสวยนะครับด้านข้างเราใส่เป็นบันไดข้างของ Raptor นะอ่า Raptor ทำไมเป็นทรงแบบนี้เพราะว่าเป็น Raptor เป็น Raptor ปี สองพันยี่สิบห้า จะใช้เป็นบันไดบันไดข้างแบบนี้นะเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะมีความแข็งแรงนะครับก็ลูกค้าบอกว่าของเดิมมันไม่สวยลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นแบบบันไดข้าง Raptor ดีกว่าอ่ะให้มันดูแบบมี มีรูมีร่องหน่อยนะในการทำความสะอาดง่ายๆนะก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะอยากได้แบบไหนนะไม่มีหลายแบบบันไดข้างนะของ Hummer ของ Outlander มี ที ดับเบิลยู ไอ นะแบบที่ผมเคยแต่งให้ลูกค้าไปมีหลายแบบมากนะแต่อันนี้ลูกค้าขอเป็นของ Raptor นะครับด้านข้างใส่กาบข้างของ Victor เป็นสีดำเงาเหมือนสีตัวรถนะแล้วก็ Stormtrak ดำขีดแดงแบบนี้นะก็ถือว่าลงตัวหล่อๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของเบ้ารองมือเราก็ใส่ฝาเรียกว่าเป็นฝาปิดเบ้ารองมือในการเปิดประตูรถเป็นสีดำด้านคำว่า Ranger นะครับกุญแจเป็นแบบ keyless กุญแจ keyless เนี่ยกรณีถ้าเรา พกกุญแจไว้ในตัวรถแล้วเราเปิดประตูเนี่ยมันก็เป็นแบบอัตโนมัตินะแค่ล็อกรถเนี่ยรถก็จะล็อกโดยอัตโนมัติอ่าล้วงเปิดประตูรถก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัติเฉพาะที่ลูกค้าที่มีกุญแจเท่านั้นนะครับกุญแจเนี่ยสามารถใช้งานในการล็อกเด็กได้ด้วยนะลูกค้าก็สามารถดึงสลักตัวนี้ออกมาได้แล้วก็ล็อกเด็กกรณีถ้าลูกค้ามีเด็กอยู่ในรถนะ อันนี้สามารถล็อกเด็กได้นะครับอ่านี่ตัวนี้มีสลักตัวนี้ยื่นออกมาแล้วก็สามารถบิดล็อกเด็ก เวลาคือต้องบอกงี้รถฟอร์ดเนี่ยถ้าเราล็อกรถอยู่นะคนในสามารถเปิดได้นะครับฟอร์ดเขาเลยทำตัวนี้ออกมาให้ลูกค้าสามารถล็อกประตูได้นะเพื่อความปลอดภัยนะครับล็อกเด็กก็แค่หมุนบิดให้เป็นรูปแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดประตูนะในการใช้งานของล็อกเด็ก เนี่ยเด็กที่อยู่รถเขาจะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับแล้วก็ในการ reset ก็แค่กดปลดล็อกประตูนะครับเปิดประตูออกมานะครับลูกค้าก็บิดกลับให้เป็นรูป สี่สิบห้า องศาในการใช้งานนะระบบล็อกเด็กก็จะตัดการทำงานนะใช้งานได้ง่ายไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับถ้าลูกค้า งงกับตัวรถเดี๋ยวว่ารับรถผมจะอธิบายให้การใช้งานอีกให้อีกฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมส่งมอบรถพี่ดำนะครับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี อยู่ภาคเหนือสูงสุดตอนบนของประเทศไทยนะครับราวหลังคา Stormtrak นะใส่ด้วย solar roof ของ Hamer นะ solar roof Hamer ตัวนี้นะอันนี้ผมคือข้อระวังนะ กรณีถ้าลูกค้าขับรถอยู่เนี่ยเปิดใช้งานได้แต่ถ้าลูกค้าจอดรถอยู่ไม่ควรเปิดไฟเล่นเพราะว่ามันจะกินแบตนะอันนี้ก็คือ อ่ะนี่นะครับการใช้งานของตัวไฟตัวนี้ถ้าลูกค้าขับรถอยู่แล้วเข้าป่าเข้าเขาเข้าเข้าภูเขาเข้าไปไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่มีไฟนะนะลูกค้าเปิดตัวนี้แล้วฉันมีรีโมทให้นะครับเนี่ย จะมีรีโมทให้เวลาเราเปิดไฟนะครับกด on หนึ่งครั้งนะครับไฟหน้าก็จะเปิดนะนี่หน้าไฟหน้าไฟข้างเปิดหมดเลยนะกดรูปฟ้าผ่ามันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับนี่กระพริบแบบนี้กระพริบรัวๆนะนี่แบบนี้นะครับปิดก็ off นะครับอ่า คือไม่แนะนำให้ลูกค้าเปิดใช้งานตอนที่รถดับเครื่องนะควรใช้งานตอนที่รถสตาร์ทเท่านั้นนะครับไม่งั้นมันจะแบตเตอรี่มันจะกินแบตมากนะครับอ่ะประมาณนี้ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะไม่ไม่ควรเปิดเวลารถขับสวนมางั้นเหมือนเขาจะด่าด่าพ่อเลยนะเพราะว่าไฟมันสว่างมากนะครับพี่ อ่ะควรเปิดในที่ที่ไม่มีรถสวนมานั่นเองนะครับ roll bar Stormtrak ของเดิมจากโรงงานก็สามารถเลื่อนได้นะเลื่อนได้ห้าระดับนะอ่า ในการเลื่อนอ่าตัวนี้นะเขาจะมีเขาจะมีขั้นตอนการเลื่อนอยู่ลูกค้าบีบบีบสักนิดนึงแล้วก็เลื่อนนะครับคนเดียวก็เลื่อนได้นะไม่ต้องใช้สองคนก็ได้นะเลื่อนได้นะ อ่าได้ห้าระดับเลยนะ อ่าแล้วก็ปล่อยนะครับการใช้งานก็บีบหนึ่งครั้งนะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ไปนะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เดินหน้าถอยหลังได้แบบนี้นะครับนะ ซุ้มล้อวิกเตอร์คำว่า Raptor สติกเกอร์ติดด้านท้ายให้นะครับโช้คอ่าโช้คของกระบะของ Ford เนี่ยเป็นแบบ แบบไขว้นะเป็นรูปตัว X แบบนี้นะครับพี่เวลายุบตัวเนี่ยมันก็ทำให้โช้คของกระบะเนี่ยมันมีการซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ของ Ford เนี่ยต้องบอกเลยอันนี้นี่ ไปดูแบรนด์ตลาดเขาไม่มีพลาสติกตรงนี้ปิดให้นะอ่ะนะตอนนี้นี่เครื่องสังเกตนะของ Ford มีปิดให้นะไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวท็อปเนี่ยเขามีพลาสติก พลาสติกปิดกุซุ้มล้อให้แบบนี้นะครับไม่ให้เศษฝุ่นเศษที่มันเป็นสิ่งสกปรกเนี่ยไปฝังอยู่บนแคสซีตัวนี้นะครับแบรนด์ตลาดไม่มีให้นะแบบนี้นะอันนี้ของ Ford มีให้นะถือว่าเก็บเก็บรายละเอียดดีๆนะครับของ Ford นะครับ อ่ะแล้วก็ แป้นเหยียบด้านท้ายมีให้ก็ขึ้นเหยียบได้เปิดฝาเปิดฝาอ่า roller lid ได้ขึ้นเหยียบได้นะไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มีเรดาร์ตัวนี้ในการที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรเซ็นเซอร์จุดเตือนมุมอับรถมาด้านข้างเขาก็จะมีไฟกระพริบตรงกระจกมองข้างซ้ายขวาให้ไฟท้าย Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับอ่ะกันชนท้ายเดิมมีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดนะครับมีกล้องถอยหลังอะคริลิกใส่สีดำด้านเรนเจอร์ฝาครอบท้ายฟอร์ดดำตัดดำเงานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกระบะ ตัวท็อปนะครับนี่ตัวนี้กุญแจนะ ลูกค้าสามารถเอากุญแจที่ที่ smart keyless ของรีโมทอ่ะสามารถล็อกกระบะได้ถ้าเรามีของที่แบบมีค่าอยู่นะเราสามารถเอากุญแจสลักใต้กุญแจมาเสียบตัวนี้ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ บางทีลูกค้าแบบใส่ของมีค่าไปใส่พวกโน้ตบุ๊กใส่ของมีค่าแล้วอยากล็อกฝากระบะเราแค่เอากุญแจตัวนี้นะครับพี่มาถอดถอดสลักมาแล้วก็ล็อกแบบนี้นะ เนี่ยฝาท้ายก็เปิดไม่ได้แล้วนะอ่ะล็อกไปทางนี้ทางนี้นะครับ ล็อกได้ครับพี่ตัวนี้ เราก็ไม่สามารถเนี่ยล็อกแล้วนะครับในการที่เก็บของมีค่าได้นะปลดล็อกก็แค่หมุนมาทางขวา ล็อกล็อกซ้ายปลดล็อกหมุนขวานะครับในการใช้งานก็ถือว่าเราสามารถเก็บของมีค่าได้นะฝาท้ายของอันนี้จะเป็นของ Hamer นะตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะก็ถือว่าเราเก็บของมีค่าได้ใส่ของได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ภายในสำหรับ Stormtrak ขับสี่มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับภายใน ต้องบอกว่าคันนี้นี่ ตัวท็อปสุดนะครับ ในส่วนภายในนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยปรับแปดทิศทางก็จะมีตรงนี้ตรงบังคับเบาะอยู่ตรงตรงฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะลูกค้าก็สามารถเลื่อนเลื่อนเบาะได้นะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับอ่ะแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะปรับได้ถึงแปดทิศทางนะครับมีระบบอ่าเช็คเช็คค่าต่างๆที่หน้าจอนะลูกค้าก็สามารถดูค่าหน้าจอตรงนี้ได้กดสามขีดตรงนี้นะครับในการเช็คค่าต่างๆนะครับเช่น คุณภาพน้ำมันเครื่องนะแล้วก็สาร AdBlue เนี่ยเราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะมีให้หมดมีให้หมดเลยนะฮะก็สามารถเช็คได้นะอันนี้คุณภาพของน้ำมันเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ที่หน้าจอหมดเลยลูกค้าก็เลือก ข้อมูลต่างๆได้ดูว่าเราจะเช็คแบบไหนดูแบบไหนแล้วก็ดูได้นะด้านซ้ายเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองมี Lane Keeping นะครับ Lane Keeping ตัวนี้แล้วก็จำกัดความเร็วล็อกความเร็วตั้งความห่างกับรถคันหน้ากรณีถ้าเราขับต่างจังหวัดเราจะให้รถเราวิ่งความเร็วอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยก็เปิดระบบ Adaptive ได้เลยตัวนี้นะครับจอ สิบสอง นิ้วนะ ก็เป็นจอดิจิตอลฝั่งคนขับนะครับเป็นการวัดค่าต่างๆความร้อนความเย็นอุณหภูมิน้ำความร้อนของน้ำมันเกียร์ความร้อนน้ำมันเครื่องน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดวิ่งกี่โลน้ำมันถึงศูนย์เราก็ดูจากจอคนขับได้นะครับเป็นไฟหน้าออโต้นะครับตัวนี้ก็เปิดปิดออโต้นะไฟหน้าอยู่ฝั่งฝั่งตรงเข่าของผู้โดยสารคนขับนะครับอ่ะ แล้วก็หน้าจอ Sync สิบสอง นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth กับมือถือเราได้นะครับมีแอปพลิเคชันให้เราสามารถเล่นได้วิทยุรายการโทรศัพท์สื่อ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆเราก็สามารถใช้งานได้การส่องสว่างในโซนต่างๆลูกค้าก็สามารถเปิดไฟโซนต่างๆได้นะมีมีสี่ตำแหน่งให้ลูกค้าสามารถเปิดได้นะในการใช้งานนั่นเองนะครับเปิดไฟได้นะครับตัวนี้ อ่ะเราก็เปิดด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายได้การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะการตั้งค่าของรถเนี่ยออโต้โฮคือเบรกมือไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเราควรคาดเข็มขัดนิรภัยปิดประตูให้แน่นนะครับระบบออโต้โฮถึงจะทำงานนะครับอันนี้ผมก็เปิดเปิดระบบให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าขับรถไปเนี่ยเกิดติดไฟแดงเราก็ไม่ต้องมาเหยียบอ่าเราก็ไม่ต้องมาเหยียบเบรกและรถจะอ่าพอรถหยุดปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องมามาใช้เบรกมือแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือออโต้ให้ลูกค้าเรียบร้อย ข้อ เงื่อนไขของเขาก็คือปิดประตูให้สนิทแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนั่นเองนะครับการตั้งค่า เสียงรายการโทรศัพท์ระบบช่วยเหลือผู้ขี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของระบบช่วยเหลือผู้ขี่เช่นระบบ lane keeping นะครับระบบ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับเนี่ยต่างๆลูกค้าก็สามารถจะเปิดปิดระบบหรือจะ ใช้งานยังไงเนี่ยลูกค้าก็สามารถเปิดปิดระบบได้นะจะใช้แบบไหนแหละลูกค้าก็ปิดระบบได้เปิดระบบได้ระบบไหนที่เราไม่ชินหรือไม่ชอบเราก็สามารถปิดได้แค่เลื่อนไปทางซ้ายแค่นั้นเองในการเปิดระบบก็เลื่อนมาทางขวานะครับในการใช้งานรถยนต์ ก็จะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานของตัวรถทั้งหมดนะครับทั่วไปก็เป็นการตั้งค่าพื้นฐานต่างๆก็ไม่มีอะไรมากนะในการเซตค่าต่างๆเนี่ยอันนี้ลูกค้าก็สามารถลองเข้าไปดูลองเข้าศึกษาได้นะในการใช้งานนั่นเองนะครับกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีการดูมุมสามร้อยหกสิบมุมหน้ามุมหน้าสี่สิบห้ามุมท้ายนะมุมข้างเนี่ยเราก็สามารถดูกล้องได้เลยนะครับ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะลูกค้าใช้ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถเลื่อนเป็นแบบ อัตโนมัติได้เลยในการสัมผัสที่ตัวแอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นแอร์แยกซ้ายขวาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวชาร์จ wireless ยู เอส บี Type C อยู่คอนโซลด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter แบบสิบ speed มี manual ลูกค้าก็สามารถ select shift บนหัวเกียร์ได้ถึงสิบ speed นะเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับในการใช้งานในการเข้าเกียร์ก็กดหนึ่งครั้งวงหัวเกียร์นะแล้วก็เลื่อนนะครับตัวนี้สตาร์ทรถหนึ่ง อ่าแล้วก็มาที่ R N D เนี่ย กดหัวเกียร์หนึ่งครั้งในการเลื่อนเกียร์นั่นเองนะเพื่อที่จะให้เข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคันระบบ auto start stop นะในการใช้งานของปุ่มออฟโรดกดหนึ่งครั้งหน้าจอ sync เขาจะเลื่อนมาให้เราเนี่ยใช้ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าใช้ระบบ เอช ดี ซี นะครับก็คือเส้นปะเนี่ยอันนี้คือยางที่เราวิ่ง เส้นขีดยาวก็คือ body รถที่เราวิ่งขับผ่านนั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดออฟโรดมีอะไรบ้างหมุนซ้ายหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกก็คือจอคนขับจะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือก หมุนซ้ายหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนแล้วนะโหมดปกติโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นโคลนร่องแล้วก็โหมดทรายนะภาพกราฟิกก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกต่างๆพอเราใช้โหมดขับสี่เสร็จหมดแล้วเราจะปรับที่โหมดขับสองแล้วก็หมุนมาทางซ้ายนะครับไปที่โหมดปกตินะครับการใช้งานก็จะเสร็จสิ้นการใช้งานของโหมดออฟโรดรถก็จะเข้าโหมดโหมดขับสองนั่นเองนะครับการใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับตัว Stormtrak ขับสี่คันนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานง่ายๆนะในกล่องก็มีการใช้งานของเก็บของเก็บ กล่อง U-Box ได้มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์ให้ลูกค้าได้สามารถใช้ไฟได้นะครับ ไฟตกแต่งห้องโดยสารเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับด้านหน้าก็มีกล่องใส่ของเล็กๆน้อยๆให้เราสามารถใช้งานได้นะครับอ่ะภายในสีดำทั้งหมดสำหรับ Stormtrak ซื้อรถแถมกล้องหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะอันนี้เป็นกล้องเป็นกล้องศูนย์แท้จาก Ford เลยนะอันนี้ก็เป็นกล้องแท้โหลดแอปเราก็จะดูภาพเนี่ยผ่านแอปโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับ Stormtrak ที่เป็นตัวขับสี่คันนี้นั่นเองนะครับ ลูกค้าดูคลิปผมแล้วอยากได้รถกระบะ High Series แบบนี้แต่งสวยๆแบบนี้ก็โทรมาที่ Ford Apple ได้เลยนะมีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างคลิปนะครับลูกค้าก็สามารถเข้าไปชมคลิปผมต่างๆได้รีวิวไว้หลายรุ่นหลายคันแต่งหลายแบบไม่ว่าจะเป็นรถ Everest หรือรถกระบะ Ranger นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ford Apple ด้วยนะทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับผมจะขับรถส่งถึงบ้านลูกค้าเองกับมือเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ